แฟนสาวของคุณปูแบล็คเฮดที่จากไปอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวจะต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานกว่า หนึ่ง ปี โดยทางครอบครัวนะคะได้ทำพิธีรดน้ำภายในครอบครัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัย ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายร่างของคุณนุกซี่นะคะ มาทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดบึงทองหลางนะคะ
ค่ะ
โดยมีพิธีการสวดพระอภิธรรม เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรก โดยหลังจากที่เสร็จพิธีสวดพระอภิธรรมแล้วนะคะ คุณปูแบล็คเฮดก็ได้ออกมาเปิดใจถึงอาการป่วยของคุณนุกซี่ ก่อนที่จะต้องสูญเสียคนรักไป ด้วยอาการน้ำตาคลอเลยนะคะ บอกว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเนี่ยคุณนุกซี่เคยพูดไว้กับตนเองนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าอยู่ในภาวะนี้อย่าปล่อยให้เขารู้เรื่องแต่ทำอะไรไม่ได้ ให้ถอดท่อแล้วก็ปล่อยเขาไปเลยดีกว่า
อืม
คุณปูก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็สู้มาเยอะมาก จิตใจก็เข้มแข็ง แล้วก็พยายามแล้ว ไม่อยากจะให้ใครนั้นเป็นห่วง ชอบคิดถึงคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง ทางนี้คุณปูนะคะก็ยังเผยอีกหนึ่งความตั้งใจว่า เดิมทีเนี่ยถ้าคุณนุกซี่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะจัดงานแต่งให้ เพราะว่าอยากจะมีงานแต่งเล็กๆ เป็นความฝันของคุณนุกซี่ แต่ก็รู้สึกเสียดายค่ะที่ไม่สามารถที่จะจัดงานนี้ได้ทันนะคะ แล้วก็ยังบอกว่าคุณนุกซี่เป็นความรักที่ดีที่สุดในชีวิต
อืม